สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ภายหลังจากที่ Great Wall Motor ประเทศไทยเคยประกาศเตรียมทำตลาด Tank 500 Hybrid SUV และ Tank 300 Hybrid SUV เมื่อช่วงต้นปี 2566 ที่ผ่านมา ล่าสุดได้มีการประกาศวันเปิดตัวพร้อมเผยราคาจำหน่าย SUV พร้อมกันทั้ง 2 รุ่น ในวันที่ 28 กันยายน ปี 2023 ที่จะถึงนี้ครับ สำหรับแท้งจากค่าย Great Wall Motor ถือว่าเป็นแบรนด์รถ Luxury SUV แบรนด์แรกของจีน ซึ่งเป็นซับแบรนด์น้องใหม่ล่าสุด โดยมีทั้งหมด 4 รุ่นที่เปิดตัวไปแล้ว คือแท้ง 300 แท้ง 500 แท้ง 700 และแท้ง 800 ครับ และทาง Great Wall Motor ประเทศไทยเองก็มีแผนเตรียมเปิดแบรนด์ใหม่นามว่าแท้งภายหลังจากที่นำแท้ง 300 และแท้ง 500 มาโชว์ตัวในไทย ทั้งงานมอเตอร์โชว์ตอนต้นปี และงานมอเตอร์เอ็กซ์โปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับสำหรับ Tank 500 Hybrid SUV ได้ถูกพัฒนาให้เป็น SUV ขนาดใหญ่ ระดับพรีเมียม บนแพลตฟอร์มออฟโรดอัจฉริยะที่ทรงประสิทธิภาพ ทั้งด้านพละกำลังและสมรรถนะ และเทคโนโลยีอันล้ำสมัย โดยมีดีไซน์ที่ถูกออกแบบให้เป็นเอกลักษณ์ตาม DNA ของแท้งที่เน้นความบึกบึน แข็งแกร่ง แต่เปลี่ยนไปด้วยความเรียบหรูและดูสง่างามครับ โดยด้านหน้าของตัวรถจะออกแบบภายใต้ปรัชญาของความหรูหราที่แข็งแกร่ง ที่มากับกระจังหน้าขนาดใหญ่ ผสานกับช่องระบายอากาศแนวนอนและโลโก้ของแท้งที่ลงตัว รับกับเส้นสายที่นูนขึ้นมาของฝากระโปรง ขนาบข้างด้วยชุดไฟหน้า Intelligent LED โดยมากับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ และฟังก์ชันหน่วงเวลาไฟสองทางหลังดับเครื่อง หรือ Follow Me Home พร้อมไฟ Daytime Running แบบ LED และไฟตัดหมอกแบบ LED ครับ ในส่วนของจุดไฟท้ายจะเป็นแบบแนวตั้งแบบ LED มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 และไฟตัดหมอกแบบ LED ขณะที่ในส่วนของหลังคาจะเป็นแบบซันรูฟแบบพาโนรามิกขนาดใหญ่ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า มาพร้อมราวหลังคาเพื่อเพิ่มเติมฟังก์ชันในการใช้งาน และเสาอากาศแบบครีบฉลาม และสปอยเลอร์ท้าย เพื่อช่วยในเรื่องของแอโรไดนามิกและเพิ่มความสะดวกสบายด้วยบันไดข้างไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชันเปิดปิดด้วยอัตโนมัติ เมื่อเปิดประตูขึ้นลงอีกด้วยครับ โดยที่ตัวรถจะมากับขนาดและมิติตัวถังที่มีความกว้าง 1,934 มิลลิเมตร ยาว 5,078 มิลลิเมตร สูง 1,905 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อ 2,850 มิลลิเมตร และเพิ่มความหรูหราอลังการด้วยล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว พร้อมยางขนาด 265/50 R20 ซึ่งตัวรถจะมีขนาดใกล้เคียงกับ Ford Everest และ Toyota Fortuner โดยจะมาพร้อมกับห้องโดยสารแบบ 7 ที่นั่ง ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2.0 ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดของเครื่องยนต์อยู่ที่ 180 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 245 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 380 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ ที่สามารถจดจำและปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ตามสภาพถนนได้ครับ นอกจากนี้ภายในห้องโดยสารของ Tank 500 จะถูกติดตั้งหน้าจอดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้วสำหรับแสดงข้อมูลการขับขี่ และหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 14.6 นิ้ว รวมถึงหน้าจอควบคุมด้านหลังด้วย พร้อมทั้งยังมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ ที่สามารถรับรู้ฟังก์ชันต่างๆ ตามการนำทาง เช่นการขึ้นลงทางลาด การเปลี่ยนเลน การเปลี่ยนเลนเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง และระบบช่วยบังคับเลี้ยวฉุกเฉิน ซึ่งสามารถทำงานบนถนนทางหลวงและทางด่วนในเมืองได้ครับ และสำหรับ All New Tank 500 Hybrid SUV สเปคประเทศไทย ก็จะมีเรียกหมด 2 รุ่นย่อยครับ ได้แก่รุ่น Ultra และรุ่น Pro โดยในด้านราคาจำหน่ายทาง Great Wall Motor จะถูกประกาศราคาอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในวันที่ 28 กันยายน ปี 2023 ที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ